สาธยายให้เราได้เห็นถึงโทษของความทุกข์ยากลำบากความทรมานอย่าได้เป็นผู้มองข้ามอย่าได้เป็นผู้เรียกว่าปล่อยปละละเลยการกระทำผิดเพียงเล็กน้อยก็จะส่งผลให้เกิดความเดือดร้อนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทั้งหลายทั้งปวงที่ยังเป็นปุถุชนที่ยังมีบุคคลที่รักยังมีบุคคลที่เกี่ยวข้องก็ควรจะตักควรจะเตือนควรจะบอกกล่าวว่าอย่าได้ประมาทพากันใส่ใจสนใจในการทำคุณงามความดีเพื่อไม่ต้องตกทุกข์ได้ยากก็อาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องเสียเวลาแต่ก็ควรจะต้องเสียสละเพราะไม่ฉะนั้นคนที่เรารักคนที่เราเกี่ยวข้องจะอยู่ในฐานะยากลำบากเปรตบางตัวก็กินน้ำลายกินเสมหะกินอาเจียนเป็นอาหารที่เรียกว่า <coughs> กินแต่ของเสียของเน่านี่ก็คือบุคคลที่กรรมชาติก่อนนั้นได้ทำในเรื่องของความตระหนี่ถี่เหนียวเป็นคนขี้เหนียวใครขอมาให้อาหารไปหรือก็จะถมน้ำลายเป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นเขาไม่กล้าขอนั่นคือเป็นผู้ที่ สร้างเวรสร้างกรรมจากพฤติกรรมของคนทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมีความปรารถนาอยากปฏิเสธคนแต่ไม่รู้จะทำยังไงก็ถมน้ำลายทั้งหลายทั้งปวงให้ไปในของต่างๆเพื่อให้คนเขารังเกียจจะได้ไม่ต้องมาขอนั่นเป็นผู้ที่ทำความผิดทำบาปในเรื่องของการแสดงอาการพฤติกรรมออกอย่างนี้ออกมาหรือบางครั้งบางคราบางคนก็อาจจะไปใช้พฤติกรรมที่เรียกว่าประมาทเลินเล่อไม่สนใจไม่มีความเคารพไม่มีความศรัทธาต่อสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามเที่ยวที่จะขากที่จะถุยถมน้ำลายไปเป็นสถานที่ที่เสียหายพวกนี้ก็จะเป็นเวรเป็นกรรมจะต้องกลับไปกินน้ำลายจะต้องกลับไปกิน ของเสียของเน่าอันตลอดเวลาเพราะตัวเองได้ทำกรรมทำเวรไว้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นผลตอบแทนที่บรรดาผู้คนที่ชอบ ชอบ ถมน้ำลายทะเลทั้งหลายทั้งปวงในที่ในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามหรือจะเป็นข้าวของหรือจะเป็นต่อหน้าสาธารณะที่จะทำเป็นการดูถูกเหยียดหยามพวกนี้จะต้องเป็นผู้ที่กลับไปกินเสลดกินน้ำลายของของคนทั่วไปนี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลเป็นกรรมที่จะส่งกลับมาบางคนก็ชอบกินซากสัตว์ซากซากศพคนนั่นก็เป็นพวกที่ผีทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้เห็นเหมือนพวกปอบพวกบรรดาที่จะจ้องกินของเน่ากินซากศพทั้งหลายนี่ก็เกิดจาก กรรมที่เคยเป็นคนตนีทีเหนียวใครบริจาคอะไรแล้วก็ ขอทานก็แกล้งให้ของที่ไม่สมควรให้แก่คนอื่นเขาพวกนี้ก็จะต้องถูกประชดประชันด้วยกัน เจ้าจะต้องถูกลงโทษด้วยการที่ตัวเองนั้นได้ประชดประชันทำให้คนอื่นเขาเสียหายไม่เคารพในทานที่ทำพวกนี้ก็เป็นผู้ที่มีปัญหาบางคนก็ชอบแต่กินเปรตบางตัวก็ชอบกินแต่อุจจาระกรรมที่ตนีทีเหนียวบรรดาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องตกทุกข์ได้ยากลำบากมีใครมาขอความช่วยเหลือขอน้ำขอข้าวขอปลาก็จะเกิดความขุ่นเคืองขุ่นข้องหมองใจและเป็นผู้ปฏิเสธนั่นก็ชี้ให้คน ประชดประชันให้เขาไปกินขี้เป็นกินเยี่ยวนั่นในที่สุดตัวเองก็จะต้องกลับไปเป็นผู้ที่จะต้องรับประทานหรือว่าไปดื่มกินในฐานะที่เป็นเปรตกินแต่อุจจาระอย่างเดียวเป็นอาหารบางคนก็มีไฟลุกออกมาจากปากก็เป็นตลอดเวลานั่นก็คือความตระหนี่ถี่เหนียวใครมาขอคันจะไม่ให้และกลัวดูแคลนก็จึงแกล้งให้ของร้อนอะไรต่างๆนี่ก็เป็นที่ เกิดขึ้นจากการกระทำของบรรดาผู้คนที่จะปฏิเสธเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องระมัดระวังอย่าได้เป็นคนที่ ทำอะไรตามอำเภอใจประชดประชันตัวที่คิดว่าคนอื่นไม่รู้หรือเป็นการที่กลบเกลื่อนแต่เจตนาไม่ดีก็จะกลายเป็นผู้ที่มีความยากลำบากทรมานอันแสนสาหัสเราก็จะต้องเป็นผู้เตือนตนไว้เสมอว่ากรรมที่ทำมานั้นจะต้องส่งผลกับเราอย่างแน่นอนรวมกระทั่งถึงคนใดๆก็ตามที่เราเกี่ยวข้องก็จะต้องบอกจะต้องกล่าวจะต้องทำให้เขารู้ว่า บรรดาเวรกรรมนั้นจะส่งผลอย่าได้ประมาทอย่าได้เป็นคนปล่อยปละละเลยถ้าไม่ทำความดีก็อย่าทำความชั่ว อย่าทำเป็นเรื่องสนุกสนานเล่นหรือจะทำเป็นเรื่อง เยาะเย้ยหรือเป็นเรื่องของการลบหลู่ดูหมิ่นจะเป็นปัญหาที่จะไม่สามารถแก้ไขได้สิ่งต่างๆเหล่านี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เป็นผู้ระมัดระวังการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปขัดขวางใครเขาเขาจะทำคุณงามความดีใครเขาจะทำประโยชน์อย่าได้ไปปิดกั้นอย่าได้ไปฉวยโอกาสอย่าได้ไปกลั่นแกล้งรังแกไม่ว่าใครเขาจะขอข้าวของต่างๆที่เป็นของส่วนรวมจะทำความดีต่างๆก็จะต้องเปิดโอกาสยินดีกับเขาไม่ใช่ไปกีดกันไม่ใช่เป็นหักห้ามเขาเป็นผู้ที่ขัดขวางเขาบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ตัวเองไม่ทำคุณงามความดีคนอื่นทำความดีก็จะไปปิดโอกาสเขาพวกนี้ก็จะเป็นเปรตที่มีปัญหามากมายพวกนี้นั้นจะเป็นผู้ที่เดือดร้อนเสียหายพวกนี้ก็จะเป็นพวกที่มีแต่ความทุกข์ยากลำบากทรมานดังนั้นเป็นการกระทำใดๆก็ตามที่อยู่ ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในวัดในวาที่อยู่ในสถานที่แห่งการบำเพ็ญเพียรเราจะต้องมีใจที่เป็นกุศลส่งเสริมให้คนทำคุณงามความดีเป็นผู้ที่จะต้องเป็นผู้ขออนุโมทนากับการกระทำของทุกคนการแสดงกิริยาต่างๆก็เป็นไปด้วยความยินดีไม่ใช่เป็นการแสดงด้วยความหยาบคายเป็นการประชดประชันเป็นการวางก้ามเป็นการที่จะข่มเหงรังแกเป็นการที่ทำให้ผู้อื่นนั้นนั้นเขาเกิดความหวาดกลัวไม่กล้าไม่กล้าทำคุณงามความดีนั่นก็จะเป็นเวรเป็นกรรมจะทำให้ตัวเองเศร้าหมองจะมีแต่เรื่องของปัญหาเรื่องของอุปสรรคในยามที่อยากจะทำคุณงามความดีก็จะมีคนมาขัดขวางและจะเป็นผู้ที่เดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นจะต้องกลายเป็นเปรตที่เรียกว่า ทุกข์ยากลำบากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนทั้งหลายทั้งปวงหากได้อยู่กับพ่อแม่ที่เรียกว่าแก่เฒ่าก็อย่าได้เป็นผู้รังเกียจอย่าได้เป็นผู้ทำร้ายทำลายกลั่นแกล้งบรรดาผู้คนที่เคยมีพระคุณผู้มีบุญคุณเรียกว่าเมื่อเห็นคนแก่แล้วไม่มีประโยชน์ก็พยายามที่จะ ใช้พฤติกรรมที่เป็นการดูถูกเหยียดหยามให้ข้าวให้ของที่ไม่มีคุณภาพรวมกระทั่งถึงทำให้เกิดความล้มเจ็บตายแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบากบรรดาบุคคลพวกนี้ก็จะต้องเดือดร้อนเป็นผู้ที่ จะต้องทุกข์ยากลำบากทรมานเมื่อเป็นเปรตแล้วก็จะเป็นเปรตที่มีแต่คนรังเกียจมีแต่ความ เสียหายเดือดร้อนนี่เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังอย่าได้คิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆเพราะว่าเปรตนั้นเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดกับมนุษย์กับพวกเราทุกคนเลยไม่ใช่ว่าเข้าวัดเข้าวาแล้วจะไม่เป็นเปรตวิ่งเข้าวัดเข้าวาดี มีความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วเป็นคนประเสริฐแล้วถือศีลแล้วเป็นคนปฏิบัติแล้วจะทำอะไรกับใครก็ได้นั่นก็จะเป็นการประมาทและจะเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองนั้นจะต้องไปเป็นเปรตที่อยู่ในภพภูมิอันตกต่ำนี่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เราจะพูดถึงเรื่องของความทุกข์ยากลำบากก็ เป็นเพราะว่าเราก็จะต้องเป็นผู้ บอกกล่าวกับบรรดาบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเราไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นบิดามารดาสามีภรรยาก็ถือว่าได้ทำบุญส่วนเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นเรื่องเป็นเวรเป็นกรรมของเขาแล้วเราก็ต้องนำพระธรรมเราก็ต้องนำความเป็นจริงไปบอกกล่าวเพื่อจะได้ปลดเปลื้องบันไดครั้งใดก็ตามเขาตายไปเขาจะได้ไม่ต้องมาบอก ไม่มาต่อว่าว่าทำไมเราไม่เป็นผู้บอกกล่าวไม่เป็นผู้อบรมสั่งสอนทั้งทั้งที่เราก็รู้ความเป็นจริงนี่ก็จะได้กลายเป็นผู้ที่ปลดเปลื้องตัวเองไม่ให้ต้องมีเงื่อนไขว่าเป็นผู้มีความ เห็นแก่ตัวเป็นผู้มีอคติเป็นผู้มีความอกตัญญูนั่นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นไม่ต้องมีภาระใดๆผูกพันกับผู้ใดวิญญาณใดๆทั้งสิ้นบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นผู้ที่จะต้องนำพระธรรมคำสั่งสอนพฤติกรรมต่างๆที่ได้รู้ต่างๆนั้นไปบอกกล่าวกับคนที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะได้เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้ตัวเองและเป็นการเตือนตนเองว่าอย่าประมาทเราก็จะไม่รอดหากเราเผลอไผลเห็นตัวเองเป็นที่ตั้งเห็นตัวเองเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ใครทำบุญใครทำกุศลไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลืองานวัดวาอารามไม่ว่าจะเป็นการขัดถูไม่ว่าเป็นการประดับประดาด้วยข้าวของใดๆก็ตามเราทำไม่ได้อย่าไปขัดอย่าไปขวางอย่าไปห้ามจะกลายเป็นเวรเป็นกรรมเราจะต้องได้รับความเดือดร้อนจะต้องได้รับความเสียหาย เพราะบรรดาผู้คนทั้งหลายที่ทำคุณงามความดีเขาก็ทำเพื่อที่จะถวายแด่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าก็ได้เป็นผู้ตรัสเป็นผู้สอนถ้าบูชาบูชาบรรดาเทพเทวดาก็ถือเป็นสิริมงคลถือเป็นบุญเป็นกุศลบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะก็ถือเป็นเรื่องยิ่งใหญ่บุคคลใดก็ตามบูชาบุคคลที่บูญบุคคลบูชาไม่ว่าจะเป็นข้าวของไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารดอกไม้ธูปเทียนทั้งหลายทั้งปวงถือเป็นการแสดงออกถึงความเคารพเป็นบุญเป็นกุศลใครก็ตามไปห้ามไปขวางไป <coughs> ไปกลั่นแกล้งรังแกไปปฏิเสธไปหาวิธีที่จะกีดกันเขาก็จะต้องได้รับเวรรับกรรมก็ควรที่จะต้องอนุโมทนายินดีส่งเสริมให้ทุกคนได้ทำคุณงามความดีก็จะกลายเป็นผู้มีส่วนร่วมกับบุญ